ผมพุทธิพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อปุ้มครับ เป็นผู้ประกอบการสวนสมุนไพรมงคลพัฒน์ครับ ก็สวนสมุนไพรมงคลพัฒน์จริงๆแล้วก็คือเริ่มต้นจากเราเริ่มจากการที่เราศึกษาเรื่องแพทย์แผนไทยครับ ก็เลยปลูกสมุนไพรเอาไว้ครับ เริ่มต้น จัดแปลงตามตำรับยาครับ แล้วก็เอาสมุนไพรตัวเนี้ย มาทำในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของอาหารประกอบกับเรื่องของวิสาหกิจชุมชนที่มันมีผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างมัมเบอรี่อย่างเงี้ยครับ ซึ่ง บางทีมันก็ออกมากมามากกว่าที่เขาต้องการนะครับ ก็เลยต้องเอามาทำเรื่องแปรรูปหรืออะโวคาโดที่มันสุกมากๆแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็นำมาแปรรูป หรือทุกอย่างที่เป็นพืชผลเกษตรเราก็พยายามนำมาแปรรูป อันนี้เป็นพันธกิจเราในเรื่องของสวนสมุนไพรมงคลพัฒน์ในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็มาทำในเรื่องของสารสกัด เพื่อจะมาทำในเรื่องของเวชสำอางครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่นี่สวนสมุนไพรมงคลพัฒน์เนี่ยก็คือขออนุญาตเรื่องสถานที่ผลิตเรื่องอาหาร แล้วก็กำลังจะทำในเรื่องของขออนุญาตสถานที่ผลิตเรื่องเครื่องสำอางตามมาครับ อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่ไปครับของสวนสมุนไพรมงคลพัฒน์ครับ ช่องทางจัดจำหน่ายปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เราจะเป็น โอ อี เอ็ม ให้กับ ผู้ประกอบการในชุมชนซะส่วนใหญ่ครับ แล้วก็เป็น make to order ก็คือถ้ามี ถ้ามีลูกค้าที่สั่งเข้ามาเราก็ทำให้ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเราขายเองบนแบรนด์ของเราเอง ก็จะขายพวกกลุ่มนักท่องเที่ยวครับ โดยผ่านชุมชน ต่างๆครับ ก็คือสมมุติว่าเขามาท่องเที่ยวสถานที่ของเราเราก็ขาย ในส่วนของ Outlet Farm เราก็ไปวางจำหน่ายไว้ตรงนั้นครับ หรือไปออกงานเช่น Exhibition โอ ท็อป หรืองานแฟร์หรืออะไรประมาณนี้ครับ หรือคลัสเตอร์อื่นที่เชื่อมโยงกัน เช่นคลัสเตอร์ของกลุ่มที่เป็นซอสเงี้ยเราก็รับผลิตเครื่องซอสอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะเชื่อมโยงกันตรงนั้นมากกว่าครับ ปัญหาเนื่องจากว่ามันเซิร์ฟพันธกิจของชุมชนนะครับ product เราก็ค่อนข้างมีความหลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้น กระบวนการตอนนี้ที่ที่มีปัญหาอยู่คิดว่าอยากจะให้ช่วยในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีครับ ก็คือเป็นเรื่องของการกระบวนการในเรื่องของการแพ็คและบรรจุครับ เนื่องจากว่าในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีทั้งลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแห้งแล้วก็ของเหลว เพราะฉะนั้นตรงนี้กระบวนการบรรจุเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ เพราะมันจะทำให้เกิดการถนอมผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้นนะครับ เช่นกระบวนการแพ็คแบบสุญญากาศ กระบวนการแพ็คแบบแห้งเพื่อป้องกันในเรื่องของช่วยในเรื่องของ food safety อะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณ กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมครับแล้วก็กรมอุตสาหกรรมที่ จัดโครงการดีๆอย่างเงี้ยครับให้กับผู้ประกอบการครับ